It's the new Premier League season. You gotta be ready. This is new faces, latest drip.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับเทพไม้สายเต็ง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ แปด ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ครับต้อนรับเชลซี แข่งขันกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ ทางด้านเจ้าบ้านออกสตาร์ทได้อย่างสุดยอดครับ ตอนนี้มี สิบแปด แต้มนำจ่าฝูงในขณะนี้ รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับ ดูเหมือนทางด้านสล็อตจะส่งชุดใหญ่ลงเล่นนะครับ แผนที่จะใช้คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเคย ผู้รักษาประตูในเกมนี้เป็นคาริเออร์ครับ ลงทำหน้าที่เฝ้าเสา กองหลัง สี่ คนครับ แบ็กซ้ายเป็นแบ็กจอมลุยอย่างแอนดรูโรเบอร์สัน แบ็กขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ตัวเตะลูกนิ่งของทีม คู่เซนเตอร์ฮาฟยังเป็นการยืนคู่กันระหว่างโคนาเต้ครับ กับทางด้านเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีม คู่กองกลางน่าจะยังไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรครับ โดยมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คุมเกมรับร่วมกับกาเฟนแบร์ครับที่ช่วยป้องกันเกมรับและสนับสนุนเกมรุกเป็นอย่างดี ขยับมาที่ตำแหน่งแดนบนกันบ้างครับ เริ่มที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์ต ฝั่งขวายังคงเป็นบังโมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตรงกลางเป็นหน้าที่ของโดมินิกโซบอสไลและในส่วนของกองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นเดียโก้โจต้าเช่นเคย ฝั่งผู้มาเยือนอย่างทัพสิงห์บลูเชลซีครับ ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน ตอนนี้มี สิบสี่ คะแนนครับอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง โค้ชอย่างเอนโซมาเรสกาครับก็มีตัวเลือกให้ใช้งานมากมาย คาดว่าเกมนี้จะมาแผนเดียวกันครับคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เริ่มที่ผู้รักษาประตูครับเป็นโรเบิร์ตซานเชส ส่วนกองหลัง สี่ คนนั้นยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงต่อเนื่องครับ เริ่มที่แบ็คขวาเป็นมาร์คคูคูเรย่า แบ็คซ้ายเป็นมาโลกัสโซ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเลวี่โควิลครับ กับทางด้านเวสลีย์โฟฟาน่า ขยับมาที่ สองกองกลางครับเป็นทางด้านมอยเซสไกเซโด คุมเกมร่วมกับเอนโซฟ r นันเดสกัปตันของทีม ด้านแนวรุก สาม คนครับ เริ่มที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นจอมเทคนิคอย่างจาดอนซานโช ฝั่งขวาเป็นดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษอย่างมาร์คดูเอเก้ครับ และเพลย์เมเกอร์เป็นน้องนาวครับโคพาวเมอร์ และกองหน้าตัวเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันเช่นเคย มาดูกันที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ ห้า เกมรวด เริ่มกันที่เกมในลีกครับ เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป สามประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมคาราบาวลีกครับ เอาชนะเวสต์แฮมไปอีก ห้า ประตูต่อหนึ่ง กลับมาเล่นในเกมลีกครับ บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันได้อีก สอง ประตูต่อหนึ่ง ลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญา สองศูนย์ และนัดล่าสุดบุกไปเชียร์ชนะคริสตัลพาเลซได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ฝั่งทางด้านผู้มาเยือนเชลซีครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ นัดและเสมอ หนึ่ง นัดไม่แพ้ใครเช่นกัน เริ่มที่ในเกมลีกครับบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้ สามศูนย์ ลงเล่นเกมคาราบาวลีกครับเอาชนะบาวโรทีมนอกลีกไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ กลับมาลงเล่นในลีกครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ลงเล่นเกมยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ครับเปิดบ้านสอนเชิงเกนไป สี่ ประตูต่อสอง เช่นกัน ส่วนนัดล่าสุดพลาดท่าทำได้แค่ตามตีเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้าน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ด้านความพร้อมของทั้งสองทีมครับต่างก็อยู่ในช่วงที่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งในเรื่องของผลงานโดยรวมของทีมอีกทั้งตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันครบครับเกมนี้น่าจะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองกุนซือหน้าใหม่ จะได้เห็นการวางเกมแก้ไขเกมครับว่าใครจะมีหมัดเด็ดมากกว่ากันและพาทีมเก็บสามแต้มสำคัญนี้ไปได้ลิเวอร์พูลปีนี้นอกจากจะมีเกมลุกที่ดุดันแล้วยังมีเกมรับที่แข็งแกร่งมากๆครับพวกเขาลงเล่นมาแล้วเจ็ดนัดเสียเพียงแค่สองลูกเท่านั้นต้องมาดูกันว่าเกมลุกของเชลซีที่กำลังเข้าฝักนั้นจะสามารถทำลายกำแพงเกมรับที่แข็งแกร่งได้หรือไม่โดยเฉพาะโคพาเมอร์ครับตัวที่เด็ดของทีม เทพหมายสายเต็งมองว่าเกมนี้ทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มด้วยกันทั้งคู่แต่ลิเวอร์พูลมีตัวที่เก๋ากว่าครับเชื่อว่าจะอาศัยความได้เปรียบนี้เปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้หนึ่งลูกขึ้นไป ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่องานครับสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ